โลกทุกวันนี้เนี่ยทุกอย่างมันสะดวกง่ายที่ปลายนิ้ว
ปัดทิ้งได้
คือปัดทิ้งได้เข้าอะไรก็ได้ เราเข้าไป YouTube นี่โอ้โหช่องเต็มไปหมด คือมันมีสื่อให้เสพเยอะมาก ถ้าเป็น ad การตลาดล่ะ เป็นโฆษณาเลยเงี้ยยอมดูไหม ส่วนใหญ่ถ้าเกิด 3 วิ 5 วิบน YouTube เราจะ skip ทิ้งเขาบอกว่าถ้าจะยอมดูเนี่ยอย่างเดียวเลยหลักๆ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์บอกว่าต้องตลกขบขัน มนุษย์เราเนี่ยต้องการความรู้ก็เรื่องหนึ่งแต่ต้องการความบันเทิงเนี่ยก็เป็นเรื่องใหญ่ เรื่องของแบรนด์เนี่ยต้องบอกว่ามันก็เป็นเรื่องของคล้ายๆ กับการสร้าง character ของคนฮะ
ท่านผู้ชมครับ LIFE HACKS ตอนนี้เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจและน่าจะเป็นประโยชน์มากกับคนที่เป็นเจ้าของกิจการหรือมีแบรนด์เป็นของตัวเอง และมีความรู้สึกว่าอยากจะหาวิธีสื่อสารใหม่ๆ เพื่อ เข้าถึงผู้บริโภคของตน วันนี้เรามีเทรนด์ใหม่ที่กำลังมาแรงก็คือ Humor Marketing การตลาดเชิงขบขันจะเป็นอย่างไร เราจะคุยกับหัวหน้าสาขาการตลาดวิทยาลัยการจัดการมหาวิทยาลัยมหิดลครับ ดร.บุญยิ่ง คงอาชาภัทรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมก็เพิ่งเคยได้ยินนะว่าการตลาดมีระบบความเอาความสนุกขบขันมาเป็นกลไกหนึ่งในการสร้างตลาด
ใช่ครับพี่หนุ่มเพราะว่าจริง ๆ แล้วในเรื่องของการสื่อสารเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเราไม่เหมือนสมัยเมื่อก่อนใช่ไหมถ้าตอนเราเด็กๆเนี่ยโทรทัศน์อาจจะมีไม่กี่ช่อง แล้วก็หรือว่าวิทยุก็มีไม่กี่ช่องเราก็สามารถจะแบบมันบังคับให้คนดูโฆษณาอะไรอย่างนี้ก็ได้ แต่โลกในทุกวันนี้เนี่ย
ไกลๆเหมือนถูกบังคับไกลๆ
ใช่ครับโลกทุกวันนี้เนี่ยทุกอย่างมันสะดวกง่ายที่ปลายนิ้ว
ปัดทิ้งได้
คือปัดทิ้งได้เข้าอะไรก็ได้ เราเข้าไป YouTube นี่โอ้โหช่องเต็มไปหมด
ครับ
เราจะเข้าไป Facebook ไปอะไรคือมันมีสื่อให้เสพเยอะมาก
ครับ
คำถามก็คือว่าเราจะเอาสื่อแบบไหนหรือว่ากับคอนเทนต์แบบไหนที่คนจะอยากดูอยากติดตาม ซึ่งอันเนี้ยตอนที่เราเคยทำงานวิจัยอันหนึ่งเราทำงานวิจัยเพื่อจะดูว่า คนเนี่ยจะเรียกความสนใจเขาได้ยังไงบ้าง แล้วเราพบว่าเขาบอกว่าปกติเนี่ยคนเวลาดูพวกโซเชียลมีเดียเนี่ยถ้าเป็นพวกโพสต์ต่างๆเนี่ยภาพต้องสวยแคปชั่นต้องดี แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคลิปวิดีโอเนี่ยต้องสนุกสนานตลกขบขัน
เฮฮา
ต้องเฮฮาและยิ่งถ้าเกิดเราเจาะลงไปเลยบอกว่าถ้าเป็น ad การตลาดล่ะเป็นโฆษณาเลยเงี้ยยอมดูไหมส่วนใหญ่ถ้าเกิด 3 วิ 5 วิบน YouTube เราจะ skip ทิ้งใช่ไหมฮะเขาบอกว่าถ้าจะยอมดูเนี่ยอย่างเดียวเลยหลักๆ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์บอกว่าต้องตลกขบขันเพราะนั้นจึงเป็น
เห็นด้วยนะโฆษณาที่เราจำได้ในมันก็มักจะมีแบบมีกิมมิคมีอะไร
ใช่ฮะมันก็เลย เป็นที่มาว่าเราต้องเอา humor เนี่ย
ครับ
มาใส่ในคอนเทนต์เพราะ humor เนี่ยมันตอบโจทย์คนมากๆอย่างเรามานั่งนึกดูว่าพฤติกรรมคนไทยเราเนี่ยชอบความตลกขบขันในทุกอย่าง การเรียนก็ต้อง edutainment ใช่ไหมฮะต้องมีครูมัสซีนาบอลมาร้องเพลงก็เป็นไวรัลคนก็ชอบ
ครูดังๆก็เป็นครูที่สอนแบบสนุกสนาน
ใช่ฮะช้อปปิ้งก็ต้องเป็นช้อปปิ้งที่แบบว่ามีไลฟ์มีการโอ้โหทำกล่องสุ่มมีแบบบางฮาซันที่แบบว่ามีการแบบทำอะไรให้มันคึกคักสนุกสนานใช่หรือแม้กระทั่งอย่างรายการที่นาเน็กโทรหาพี่ดูใช่ไหม
หวือหวา
แซวกันอย่างเงี้ยมันมีคอนเทนต์ตลกขบขันผมก็เผอิญได้ดูเหมือนกันโอ้โหคนดูเป็นล้านเราจะเห็นว่าคอนเทนต์แบบนี้เรียกกระแสเรียกคนเข้ามาได้
อ่า อ่า แปลว่ากลไกนี้จะช่วยให้คนไม่ปฏิเสธโดยการ skip ทิ้งปัดทิ้งไปก่อน
ใช่ใช่เรียกคนเข้ามาให้คนสนใจได้ง่าย
ยอมลองดูไปหน่อย กลไกแบบนี้ต้องอยู่ในระดับไหนถึงจะเรียกว่าตลกขบขัน
ที่จริงอาจจะไม่ได้มีหลักเกณฑ์ตายตัวเพราะว่ารูปแบบของถ้าที่เรารีวิวมานะถ้าไม่ว่าจะในงานวิจัยหรือว่าที่เป็นรูปแบบของการใช้การตลกขบขันเนี่ย
ฮะ
โอ้หลากหลายมาก
อ่า
เช่นแค่การเล่นคำก็ได้อย่างถ้าพี่ดูเคยเห็นตัวโฆษณาของ
อ่า
Tops Market เนี่ย
ฮะ
เขาก็เอาตอนที่ดิสนีย์กระแสดิสนีย์กำลังมา
ฮะ
เขาก็เล่นคำเขาก็มีแบบว่ายำยำ Frozen ก็เลียนแบบหนังเรื่อง
อ่า
Frozen อย่างเงี้ย
อ่า Frozen
หรืออย่างชาตามืออย่างเงี้ยก็ใช้ลักษณะเป็นชาข้นคนยังไงก็ไม่จาง
อ๋อตอนนั้นซีรีส์เลือดข้นคนจางเหรอ
เลือดข้นคนจางใช่ฮะหรือว่าอย่างสมมติว่าอาจจะใช้ลักษณะเป็นรูปภาพเป็นการล้อเลียนเสียดสี
อ่า ฮะ
หรือว่าอย่างที่เราเห็นบ่อยๆอย่างเบอร์เกอร์คิงเนี้ยเบอร์เกอร์คิงนี่ก็เป็นเรียกว่าเป็นตัวพ่อที่จะชอบแบบไปแซะแบรนด์แบบแมคโดนัลล์พอแมคโดนัลล์เขาจะเป็นแบรนด์เบอร์หนึ่งฮะอันนี้ก็จะเป็นแบบว่ามี
<laughs> ใช่
character ที่แบบว่าแบบชอบเล่นชอบแซวอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแบบบางทีเช่นเอาตัวการ์ตูนที่เป็นตัว
อ่า
identity ที่แบบมองจากด้านหลังเรารู้ว่านี่คือตัวตลกของแมคโดนัลล์
อ่าฮะ
มายืนต่อคิวซื้ออยู่ที่เคาน์เตอร์ของเบอร์เกอร์คิงอย่างเงี้ยมันก็เป็นอารมณ์ที่แบบว่าสร้างความขำขันให้กับคนดู
อ่า อ่า
ถ้าเป็นแบบแบรนด์แบบบ้านๆหน่อยอย่างเช่นน้ำพริกแคบหมูยายน้อยเนี่ยก็เป็นแบบว่าลายใหม่ขึ้นมาอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
ก็อาจจะใช้ลักษณะของการแบบพูดโทนให้มันตลก ใช้แคปชั่นที่มันตลกเช่นแบบว่าอร่อยเกินร้อยให้น้อยสมชื่อหรือว่าเราอาจจะเห็นเป็นลักษณะของความน่ารักหรือเป็นเหตุการณ์ที่เรียกว่าเป็น
อืม
real time ยกตัวอย่างเช่นตอนนั้นมีช้างที่บุกบ้านเข้ามาในบ้านคนในครัวฮะ
บ้านอ่าฮะ
แล้วก็พังเข้ามาเพื่อหาอาหารกิน
อ่าที่เอาหัวโผล่มา
ใช่แล้วทุกคนก็จะเอาภาพอย่างเงี้ยไป cap แล้วก็จะใส่แบรนด์ตัวเองเข้าไปเบอร์เกอร์คิงก็เล่นแบรนด์พวกเครื่องดื่มชูกำลังก็เล่นคือจริงๆก็คืนนั้นเนี่ยเรียกว่าเป็นไวรัลมีแต่ภาพอย่างเงี้ยเต็มไปหมด
อ่า ฮะ
ซึ่งไอ้ real time เนี่ยก็เป็นอะไรที่มันทำไม่ยาก เดี๋ยวนี้คนก็ edit ภาพซ้อนเข้าไปง่ายๆแต่ว่าก็คือเล่นแบบว่าทันสถานการณ์
อ่า
พวกนี้ก็จะเป็นรูปแบบที่เป็นมีความหลากหลายเลยเพราะว่า มันทำได้กับทุกอย่างเพียงแต่ว่าทำไงให้ออกมาแล้วสะท้อนว่า มันดูตลกมันดูแบบอาจจะลิงก์กับสิ่งที่เขารู้จักอยู่แต่บิดมาในมุมที่มันขำขึ้นอย่างเงี้ยคนก็จะชอบ
อืม ถ้าสมมุติผมเป็นคนเป็นเจ้าของสินค้าแล้วอยากจะโฆษณาไปในทิศทางนี้เราควรจะเริ่มต้นอะไรศึกษาอะไรหรือเริ่มจากอะไร
ถ้าจะถามว่าเริ่มต้นเอาแบบว่าถ้าเป็นลายแบบเล็กๆไม่ใหญ่มากเนี่ยถ้าทำให้มันไม่ยากเนี่ยอาจจะลักษณะหนึ่งไปดู real time ก่อน
อืม
เพราะว่า real time เนี่ยมันเป็นอะไรที่คนเขากำลังสนใจในกระแสอย่างเช่นถ้าเราสมมติเราขายอาหารเราบอกว่าเมื่อกี้เชื่อมโยงกับไอ้ภาพที่ช้างเข้ามาหาอาหารเนี่ย
อืม อืม
ถ้ามันมีอาหารอะไรเราโอ้โหเราติดภาพเข้าไปมันก็จะเป็นลักษณะว่า โอ้ช้างตัวเนี้ยอุตส่าห์พังบ้านเข้ามาเพื่อมาหาอาหาร
แปลว่าต้องตามกระแส
ตามกระแสใช่
แล้วก็ต้องรู้กลไกว่ามันมีกติกาด้วยเช่นเอารูปเขามาต้องจ่ายตังค์ให้เจ้าของภาพเพราะผมได้สัมภาษณ์
ใช่ ใช่ใช่ใช่ จุดนั้นจะเป็นจุดที่ต้องระวังใช่
เจ้าของบ้านเนี้ย
ครับ
ที่ช้างบุกเข้ามาเนี่ย
ครับ
เขาขายภาพได้ตังค์เยอะพอสมควรจากหลายเจ้า
ใช่ จากหลายเจ้าที่เป็นแบรนด์ใหญ่ๆพวกนี้เวลาเพราะเดี๋ยวนี้การใช้ข้อมูลจะต้องระมัดระวังตรงนี้แต่มันอาจจะมีการเล่นคำแบบที่ไม่ยากยกตัวอย่างอย่างเช่นอย่าง
ใช่ฮะ ฮะ
CMU ผมเนี่ย
ฮะ
ตอนที่เขากำลังเลือกตั้งกันเยอะๆเขาก็จะมีพรรคนู้นพรรคนี้หาเสียง
อืม
แต่เราอาจจะแบบบิดคำมาเป็นพรรคนี้เรียนหนักอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมัน
อ๋อพรรคนี้
พรรคนี้
พรรค
เล่นเสียงอะไรอย่างเงี้ยหรืออย่างช่วงกระแสบุพเพสันนิวาสที่อเจ้าดังๆเนี่ย
<laughs> อ่า ครับ
เราก็จะมีใช้ภาพเป็นภาพเรือนไทยไม่ถึงขนาดว่าเอาจากเขามาซะทีเดียวแต่เป็นคอนเซปต์ที่คนรู้จัก
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วมันจะมี keyword อย่างเช่นคำว่าอเจ้าอย่างเงี้ย
ฮะ
ที่คนเขากำลังแบบอยู่ในกระแสแล้วเขาจำได้เราก็อาจจะบอกว่าเปิดเรือนก็คือ Open House เราเนี่ยเปิดเรือนวันที่จุดๆๆนะอเจ้าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
คือเขากำลังอินอยู่กับหนังกระร่วมสมัยกำลังอินอยู่กับหนังเรื่องนั้นอย่างเงี้ยก็จะเป็นการเริ่มต้นที่เรียกว่าไม่ยากแต่ว่าก็อาจจะต้องระมัดระวังว่าถ้าเกิดว่าตามกระแสอย่างเช่นไอ้ช้างบุกเนี่ย
มันร่วมสมัยอ่า อ่า ฮะ
คือมันต้องเร็ว
ฮะ
เพราะว่าคนทำกันเยอะมากเดี๋ยวนี้แบบ
ใช่
real time แบบนี้โอ้โหวันหนึ่งออกมาเป็น100แบรนด์
อ่า
เพราะนั้นถ้าช้าจนเกินไปเนี่ยอาจจะ
มันซาแล้วคนไม่ติ
ไม่ทัน อาจจะใช่ใช่
ไม่ตลกแล้ว
คือเห็นซ้ำๆบ่อยๆเฮ้ยเริ่มไม่ใช่ละ
มีข้ออื่นที่ต้องระวังไหมครับเพราะว่าเวลาพูดกับเรื่องตลกขบขันบางทีมันต้องระวังไปบูลลี่ไหมมีศาสนามีการเมืองมีอะไรไหมอะไรอย่างนี้
โอเค ในเรื่องของตลกขบขันเนี่ยถ้าในต่างประเทศเราเห็นเคสที่ชัดมากๆยกตัวอย่างเช่นอย่างสบู่อาบน้ำปรากฏเขาจะทำครีมอาบน้ำที่แบบว่าทำให้ตัวขาวเขาก็ไปทำเป็นโฆษณาเป็นคนผิวดำ
อืม
แล้วถอดเสื้อสีน้ำตาลออก
ครับ
แล้วก็กลายเป็นผู้หญิงผิวขาว อย่างเงี้ยคนก็จะมองในเชิงว่าโอ้โหเนี่ยแบบเรื่อง equality เรื่องความเท่าเทียมกันทางเพศไม่ได้เลยนะเรื่องผิวสีอย่างเงี้ยหรืออย่างโฆษณากินพิซซ่าแล้วเอาตะเกียบคีบ
อ่า อ่า
คือเล่นกับวัฒนธรรมเงี้ยโอ้โหคนจีนแอนตี้ทั้งประเทศโฆษณาของ
อ๋ออันนี้คือตัวอย่างว่าเฮ้ยอย่าทำนะบางเรื่องมัน
เพราะวันรุ่งขึ้น
อ่อนไหวมาก
CEO ต้องออกมาขอโทษเลยฮะหรืออย่างในบ้านเราพูดจริงๆก็จะมีประเด็นอย่างเช่น การเมืองศาสนา
อ่า
กรณีพวกนี้มันจะมีความเห็นที่แตกต่างกันอยู่สองฝั่ง
ใช่
เป็นอย่างน้อย
ครับ
เพราะมันมีสองฝั่งเนี่ยฝั่งหนึ่งจะชอบมากพอเล่นประเด็นนี้ฝั่งนี้จะกรี๊ดมากจะรู้สึกโอ้ support ดีมากแต่อีกฝั่งหนึ่งจะเกลียดมาก
อืม
เพราะฉะนั้นการที่แบรนด์ลงไปเล่นประเด็นที่มัน sensitive แบบนี้
อืม
ก็มีความอันตราย คือถ้าเล่นนี่ต้องพร้อมบาดเจ็บ
อืม
คือได้คนกลุ่มหนึ่งแต่จะเสียคนกลุ่มหนึ่งเลยซึ่งอันนี้จะไม่เหมือนกับถ้าเป็นลักษณะที่แบบว่าขำขันแบบน่ารักขำขันด้วยการเล่นแคปชั่นขำขันด้วยรูปสัตว์ขำขันด้วยการเล่นคำอะไรพวกนี้จะเป็นลักษณะขำขันที่ไม่เจ็บตัวมากแล้วไม่ไปกระทบกระเทือนความรู้สึกคน
อืม
เพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องความเท่าเทียมกันเรื่องของแบบเชื้อชาติเรื่องของศาสนาการเมืองพวกนี้ต้องระวังใช่ครับ
ศาสนา ความเชื่อ ถ้าอาจารย์จะมองว่า ส่วนไหนเป็นจุดที่ จะทำให้สิ่งนั้นประสบความสำเร็จมันมีแง่คิดอะไรไหมว่าผมเดาว่าสมมุติมีคนทำในเชิงสนุกสนานขบขันมา100 อัน
ครับ
สมมติทุกคนทำมันก็จะกลายเป็นเรื่องพื้นๆแต่ว่ามันน่าจะมีอะไรที่ทำให้
ใช่ครับ
เธอโดดเด่นกว่าคนอื่นมันมีหลักการอะไรไหมครับไอ้แบบนี้
ถ้าเป็น real time ต้องเร็ว
อ๋อนี่หนึ่งคือความเร็วก่อนเลยตอนนี้เขากำลังเรื่องนี้อยู่
ถ้า คือความเร็วต้องมา ใช่คือเห็นประเด็นปุ๊บแล้ว relate กับเราได้
อ่า
อันเนี้ยคนที่คิดครีเอทีฟพวกนี้จะต้องแบบมาเร็วมาไว
อ่า
เพราะว่าถ้าทำก๊อปปี้ตามอันเนี้ยลำบากละเพราะว่าพอคนขำประเด็นที่1ไป2
อ่า
3 4แต่หลังจากนั้นจะเริ่มขำยากขึ้นละที่จริงเรื่องของแบรนด์เนี่ยต้องบอกว่ามันก็เป็นเรื่องของคล้ายๆกับการสร้าง character ของคนฮะถ้าเราเป็นคนที่มีมุกตลกขบขันพูดอะไรสนุกสนานแล้วเรารู้สึกว่า เหตุการณ์คำพวกนี้มันสามารถจะมาปรับกับเราได้แล้วเรารู้สึกว่ามันสอดคล้องกับแบรนด์เราแล้วก็อาจจะนำเสนอในรูปแบบของภาพที่มันแบบให้เขารู้สึกถึงว่า character ของคนนี้เป็นรู้สึกไม่ใช่คนเคร่งขรึมซีเรียสไม่ใช่เป็น pattern ที่ต้องเรียบร้อยเสมอแต่มีมุมที่แบบน่ารักน่ารักหรือมีมุมที่มันตลกหรือมีมุมที่แบบว่าชอบหยอกชอบหยิกอะไรอย่างเงี้ยสิ่งเหล่านี้เอามาใช้ก็จะทำให้คนจดจำได้เยอะขึ้น
อีกอันจะเกี่ยวไหมอาจารย์เรื่องที่คาดไม่ถึง เช่นเราไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นกลายเป็นเรื่องแบบนี้แล้วกลายเป็นเรื่องแบบนี้
ที่
ผมยังนึกถึงโฆษณาหนึ่งนะ
มี
ดักไขมัน <laughs> ยาดักไขมันอะไรสักอย่างแล้วเป็นตำรวจจราจรมาโบกรถแล้วไอ้นั้นขนมันไปไหนจะขนไปกระเพาะอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่มันจะมีโฆษณาประเภทแบบเซอร์ไพรส์หักมุม
ผมว่าเฮ้ยมันคิดมาได้ไงวะ อ่า
คือเป็นเรื่องเล่าแบบนั้นแต่ว่าก็ยังแฝง story ที่แบบน่าติดตามน่าสนุกแต่ว่าก็จะมีหลายๆคนใช้แบบนี้ฮะเช่นอาจจะแบบว่าใช้ฉีดลงไปแล้วทำไมปลวกไม่ตายแต่กลับไปที่รังสุดท้ายตอนหลังเนี่ยโอ้โหตายทั้งรังอะไรอย่างเงี้ยหักมุมนี่เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะพี่ดูเพราะว่า
อ่าอ่า
อันเนี้ยในเชิงการตลาดเราเรียกคล้ายๆเป็น disruption
อ่า
อะไรที่มันค้านกับใจ
อ่า
ค้านกับสิ่งที่เราคิดว่าเดี๋ยวมันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละแล้วปรากฏมันไม่เป็นมันหักมุมเนี่ยก็เป็น
อ่า
story ที่เรียกว่าก็อาจจะซับซ้อนขึ้นมาหน่อยกว่าการใช้แคปชั่นทั่วๆไปแต่ก็เป็นเรื่องราวที่คนก็สนใจแล้วก็อาจจะรู้สึกว่า
อ่า
อยากจะพูดถึงอยากจะแชร์ต่อ
สุดท้ายอาจารย์ มันจะกลายเป็นเทรนด์ใช่ไหมครับเราจะเห็นโฆษณาในทิศทางนี้แล้วก็ประสบความสำเร็จมากขึ้น
ค่อนข้างแน่
มันยังหมายว่ามันยังใช้ได้อีกชั่วเวลาหนึ่งใช่ไหมไม่ใช่ว่ามันกำลังจะหมดแล้วอะไรเงี้ย
โอ้ผมว่าค่อนข้างแน่นอน หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยมันพิสูจว่า humor เนี่ยคือสิ่งที่คนมองหา คือคนมนุษย์เราเนี่ยต้องการความรู้ก็เรื่องหนึ่งแต่ต้องการความบันเทิงเนี่ยก็เป็นเรื่องใหญ่อย่าง
อืม ขนาดเรียนหนังสือยังบันเทิงคิดดูเลย
ใช่อย่างที่ผมบอกฮะสมมติเราดูอย่างยูทูบเบอร์เนี่ยช่องที่แบบโอ้โหเก๋ไก๋สไลเดอร์เนี่ยก็ต้องเป็นเรื่องสนุกสนานบันเทิง
อ่าฮะ
คุณบี้เดอะสกายเงี้ยหรืออย่างที่ผมบอกว่าอย่างรายการนั้นเนี่ย
อ่า อ่า
คือเธอออกแนวตลกขับขบขันเนี่ยยังไงคน
ซ่อนสาระได้แต่ต้องมีบันเทิง
ใช่ใช่มีสาระได้มีอะไรได้แต่ในที่สุดเนี่ยคนก็ยังมองหาคอนเทนต์แบบนี้ก่อนหรือแม้กระทั่งพศใช่ไหมฮะ
อืม อืม
ที่ออกมาไลฟ์กันอย่างเงี้ย
อ่าเห็นไหมสอนธรรมะยังต้องตลกเลย
ก็มีมุม มีมุมที่มันมีความตลกขบขันแล้วอย่างเงี้ยโอ้โหเรียกยอดแบบดูไลฟ์พร้อมๆกัน 200,000 คนยังไงก็ตามเนี่ยในชีวิตคนจะมีปัญหามีความเครียดมีอะไรก็ตามสุดท้าย เขาก็ต้องการพักผ่อนต้องการ
อืม
relax แล้วความบันเทิงความตลกขบขันเนี่ยตอบโจทย์ครับ
โอเคไปทดลองกันนะครับนี่คือ Humor Marketing ครับขอบคุณอาจารย์ดร.
ขอบคุณครับ
บุญยิ่งครับขอบคุณครับ